วิธีการปิดการอนุญาตแท็กไปยังโปรไฟล์โพสต์ไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราเราไม่ต้องกดอนุญาตเพิ่มไปยังโปรไฟล์นะคะ เปิดเอาไว้เพื่อทำการตรวจสอบดูก่อนนะคะ เมื่อเพื่อนของเราแท็กเข้ามาก็แท็กได้ตามปกตินะคะ ถ้าเราไม่ได้กดอนุญาตโพสต์นั้นก็จะไม่แสดงหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้บัญชี Facebook ของเราได้ด้วยนะคะ ไหนที่เกี่ยวข้องค่อยกดอนุญาตนะคะ อันไหนที่ไม่รู้จักก็ไม่ต้องทำการอนุญาตโพสต์นั้นเข้ามาในโปรไฟล์ของเรานะคะ มีวิธีการตั้งค่ายังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ตามมาค่ะ ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Facebook นะคะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่รูปโปรไฟล์ที่มีเส้นสามเส้นตรงนี้แตะเข้าไปค่ะ ไปที่ไอคอนการตั้งค่ามุมบนนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อโปรไฟล์และการแท็กนะคะ แตะเข้าไปค่ะมายังหน้านี้นะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้ออนุญาตให้ทุกคนแท็กคุณใช่ไหมนะคะสำหรับใครที่ปิดไว้แบบนี้นะคะ เมื่อเพื่อนของเราทำการแท็กเข้ามานะคะ โพสต์นั้นก็จะแสดงหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้คนอื่นนะคะ หรือคนที่ไม่รู้จักแท็กเรามานะคะ แสดงที่โปรไฟล์ Facebook ของเราให้เราเลื่อนเปิดไว้แบบนี้นะคะ ข้อด้านล่างก็เช่นกันนะคะ ให้เราเลื่อนเปิดไว้แบบในคลิปได้เลยนะคะ วิธีการตั้งค่านี้ง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ